จะดำเนินการที่สุด เออว่า หลังดำเนินการ หลังดำเนินการก็จะเป็น พื้นที่เดียว ลงลงข้างๆไม่มีทางลงต้องนั้นอย่างเดียวต้องปลาอย่างเดียวเปล่าเลยแปดร้อยสี่สิบแปดฟุต ที่ไปยืนคือท่อแนวท่อ อยู่ใต้ฟุตบาท
ฟุตบาท
ใต้ฟุตบาท มันจะได้เข้าใจนะไปเขียน ตรงนี้เป็น
ผมน่ะงงอยู่คือกันล่ะหัวหน้าเอ้ย ผมมาเฮ็ดพวกนี้แล้วยังจะ
ใครก็อยู่กันหมด
ขออนุญาตนำเรียนชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กระผมครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เ, เป็นตัวแทนกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งท่านอธิบดี ท่านพงษ์ นาราเย็นยิ่งนะครับก็ได้มอบหมายให้มาทำความ ชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกี่ยวเรื่อง ข่าวที่อยู่ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องการปลูกหญ้า อยู่บนบริเวณ ถนน ของ ทางหลวงนะครับต้องนำเรียนว่าโครงการตัวนี้นะครับชื่อโครงการ ก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในส่วนที่เหลือจาก โครงการที่ผ่านมานะครับส่วนที่เราผมมายืนตรงนี้เป็นโครงการ หนึ่งในโครงการความยาวประมาณแปดร้อยสี่สิบแปดเมตรนะครับเขาเรียก ดี อาร์ ศูนย์ ห้า นะครับซึ่ง กิจกรรมของโครงการตัวนี้จะเป็นงานวางท่อระบายน้ำขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบพร้อมทางเท้า คันหินนะฮะตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมีการก่อสร้างนะครับเราก็มีการขออนุญาตก่อสร้างจากพื้นที่ของกรมทางหลวงนะครับซึ่ง กรมทางหลวงก็มีเงื่อนไขว่าในการที่จะอนุญาต หรือทำการใดๆบริเวณของพื้นที่ทางหลวงจะต้องมี การทำเพื่อคืนสภาพผิวให้ ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็ได้ดำเนินการวางท่อระบายน้ำเสร็จพร้อม ฟุตบาททางเท้าคันหิน รวมถึงมีการบดอัดดิน ซึ่งเป็นดินที่ดินเดิมนะครับ ซึ่งจากเดิมก็คือดินที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเราก็มีการบดอัดเพื่อให้แน่นนะครับรวมถึง มี วัสดุที่คลุมดินโดยทางกรมทางหลวงเองก็กำหนดอยู่ในเงื่อนไขนะครับว่าจะทำอย่างไรให้วัสดุคลุมดินเพื่อไม่ให้น้ำกัดเซาะชะล้างดินที่ คลุมใหม่เนี่ยให้ เขาเรียกว่าไหลลงไปสู่ท่อระบายน้ำก็เลยมีความเห็นว่าทางผู้รับจ้างได้นำหญ้านะฮะนำหญ้ามาปลูกเพื่อ กันน้ำกัดเซาะตัวนี้นะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดตัวนี้นะครับซึ่งก็ ปลูกตั้งแต่ขอบทางไหลทางนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับทางถนน สัญจรไปมาตัวนี้นะครับก็นำเรียนให้ทราบว่าโครงการตัวนี้นะครับ จะมีความสวยงามกว่าเดิมจากเดิมก่อนหน้านี้จะจะเป็นที่ดินรกร้างมีหญ้าขึ้นนะครับปัจจุบันก็มีความสวยงามที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับกับสื่อมวลชนที่เสนอข่าวให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็ ทางนี้ก็คือทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็จะ นำเสนอโครงการดีๆในลักษณะนี้ให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น